เทคนิคการเลือกกระเบื้องห้องครัวเลือกอย่างไรดี 1. เลือกกระเบื้องห้องครัวที่มีลวดลาย การเลือกกระเบื้องห้องครัวที่มีลวดลายสีธรรมชาติ ลายหินหรือลวดลายกราฟิก จะทำให้ห้องครัวดูใหม่ตลอดเวลา แต่ไม่ควรเลือกกระเบื้องห้องครัวที่มีลวดลายมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้ลายตา และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ 2. การเลือกกระเบื้องโทนสีเข้ม ไม่ว่าจะเป็นทั้งลายสีขาวดำ สีเทา สีน้ำตาล จะช่วยพรางลายคราบต่างๆ ที่เกิดขึ้นในห้องครัว เช่น คราบซอส คราบน้ำมัน คราบซีอิ๊ว 3. การเลือกกระเบื้องผิวมันเงา ใครที่อยากปูพื้นกระเบื้องห้องครัวด้วยสีอ่อนและไม่มีลวดลายมาก ควรเลือกกระเบื้องที่มีผิวมันเงา แม้ว่าจะเห็นคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ได้ง่าย แต่คราบก็จะไม่ฝังลึกลงกระเบื้องทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายกว่า และสำหรับใครที่กำลังมองหากระเบื้องห้องครัวหรือกระเบื้องต่างๆ ร้านของเรามีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ มีครบทุกรูปแบบ ที่สำคัญสินค้าราคาถูกคุณภาพดี หากใครที่กำลังลังเลเลือกสินค้าไม่ถูก ร้านเรามีบริการให้คำปรึกษาฟรี สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่ BuildingVille ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช 55 หรือสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะคะ